มันจบแล้ว ผมชนะ
เฮ้ย แกมุ่งแต่จะเอาชนะด้วยการโจมตี แต่สิ่งที่จะทำให้แกแข็งแกร่ง คือความมุ่งมั่นที่จะปกป้องสิ่งสำคัญ หาใช่ความต้องการทำลายศัตรูไม่ มา แกยังต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะ
จันโทภารติ หืม อย่างที่คิดเลย รอยเท้านี่ เรามาถูกที่แล้ว
อย่าประมาท เจ้านี่ไม่เหมือนที่เราเคยเจอ
อืม ได้ยินมาว่าเกล็ดมันน่าจะหนาจนเจาะไม่เข้าเลย อันนี้ ถ้าใช้ระเบิดนี่ใส่มันน่าจะทำให้พอฟันเข้าได้นะ
ขอบใจ บางอย่างกำลังมา
เทวาคริปนา
เฮ้ย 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 อ้า เฮ้ย
ทางนี้พร้อมแล้ว
ฮึบ
เฮ้ยจบงานแล้วสินะ
ฮาว
ฮะ
แกจะเป็นคนปลิดชีวิตมัน ที่ผ่านมาแกไม่เคยลงมือ นี่เป็นโอกาสที่ดี
เธอเป็นแค่เด็กผู้หญิงเองนะ
ไม่ว่ารูปลักษณ์มันจะเป็นยังไง มันก็คืออสุรกายที่ทำลายหมู่บ้าน
เราแค่จับเธอไว้ในหน่วยก็ได้นี่
ไม่มีอะไรรับประกันได้ว่ามันจะไม่ฆ่าเราเมื่อมีโอกาส ฉันจะไม่ยอมให้เราต้องเสี่ยง พอที เถียงกับแกไปก็เสียเวลา คืนร่างซะสิ ฉันจะได้จบเรื่องนี้สักที
ได้โปรด ฉันจะไม่สร้างความเดือดร้อน ฉันสัญญา ปล่อยฉันไปเถอะ
หมายความว่าไง
ผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อฆ่าคน
ถอดหน้ากากมีโทษ ถอยไปซะ อย่าให้ฉันต้องใช้กำลัง
ผมไม่กลัวคุณหรอก
เชื่อก็บ้า
ไม่เป็นไรใช่ไหม ฉันไม่ยอมให้เขาฆ่าเธอแน่
แกเลือกเองนะพระสุธาตายาติ
บ้าเอ้ยเกียรทกะอสุระ
พอเถอะเฮาในสู้อัลฟาไม่ได้หรอก
เอ้ย วิวชิระสัตตะเวกา ให้เธออยู่กับเรา ผมจะรับรองและคอยดูเธอเอง
ฉันไม่ใช่อสุรกาย ตอนโจมตีพวกคุณ ฉันก็แค่กลัว แต่ฉันไม่เคยทำร้ายใครเลยจริงๆนะ
มันอันตรายเกินไป
ฮะ แบบนี้คุณยังคิดว่าเธออันตรายอีกไหมล่ะ
ไม่รู้ว่าทำไมเวลามีอันตราย ฉันจะกลายร่างตลอดเลย ฉันชื่อปุณขอบคุณที่ช่วยนะ
ฉันฮาว ถ้าไม่ได้เธอพวกเราคงตายหมดแล้วอะเหรอ
นายโชคดีมากนะที่หัวหน้ายอม นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว อ๋อ แล้วก็ฉันแจ็คยินดีต้อนรับเข้ากลุ่มนะ
ใครถามนายกันน่ะ
<laughs>